ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
ต่อย
ครับขอบคุณมากครับน่าเด็ดเด็ด
พบกันเป็นประจำนะครับเติมพลังให้แก่กัน
ใช่
พลังมาจากไหนพลังมาจากการรับประทานอาหารที่ถูกต้องพลังมาจากคนข้างตัวพลังมาจากจิตใจของเรา
นี่
หรือไม่นั่นก็หาพลังเพิ่มใหม่ๆนะคุณผู้ชมครับคือเช่นการปลูกต้นไม้
ฮะ อ๋อ
ถ้าปลูกต้นไม้นั่นหมายถึงว่าเราจะได้เริ่มต้นกันใหม่ไงครับผม
เริ่มต้นแบบทาบกิ่งอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่หาเหรอ
ไม่มีไม่อะไรหาตรงไหนเนี่ย
เริ่มต้น ต้นใหม่
หาตรงไหนไหนบอกไง
ชวนคุณไปปลูกต้นไม้ด้วยกันเราจะได้เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้น
ครับ
อ๋อ
ใหม่
ครับช่วยไปหาพี่อ้อข้างนอกหน่อยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเป็นคนบอกไม่ฮาฉันไม่ได้เป็นคนบอกฮา
อ๋อขอโทษขอโทษเอา ไอ้เนี่ยคู่
ไม่
ไปคู่หูคู่ฮาไปเลยไอ้
หาไม่หา บอกแล้ว
คู่หูคู่ฮา
มาเลยมานี่เลย
เขาตั้งใจจะพูดว่าการปลูกต้นไม้มันดีเพราะว่ามันเท่ากับเป็นการ
ครับ
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่เสมอ
ใช่ ครับ
หมายว่าต้นนี้ไปแล้วต้นหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไอ้นี่น่ะเลว
ครับ ครับ
ว้าย
เราปลูกต้นไม้ถ้าเป็นต้นรักให้ปลูกไว้ต้นเดียว
อ๋อแล้วที่เหลือ
อย่าปลูกไม่ได้ไม่ได้คุณณวัฒน์ไม่ถูกต้อง
ไม่ได้ เหรอฮะ
อย่าพร่ำเพรื่อ
ฮะ
เป็นลูกผู้ชายถ้าคิดจะปลูกต้นรัก
ฮะ
ให้ปลูกสกอต้นรักมันเป็นกออยู่แล้ว
อ๋อ
คิดจะปลูกต้นรักสักกอปลูกต้นเดียวมันไปเป็นกอเต็มเลย
ต้นรักสักกอ
ใช่
ฮะ
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าที่บ้านหนูเนี่ยนอกจากมีต้นรักแล้ว
ดีมาก
หนูยังมีต้นแครด้วย
เหรอโอ้โหทั้งรักและ
แคร
แค่ ห่วงใย ห่วงใยกัน
ที่บ้านคุณโก้วันนั้นผมไป
ทำไม
หน้าบ้านหูต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลยต้นอะไรรู้ไหม
ต้นอะไร
ต้นอะไร
ต้นหูกวาง
อ๋อ
เอาทำไม เอา
ต้นหูกวาง
ใช่ฮะใช่ฮะหนูเป็นคนไม่ตอนเด็กเคย
ต้นเบ้อเร่อเลยแล้วไปปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
เก็บลูกเก็บต้นไม้กิน
ไปเมื่อปีที่แล้วยังไม่เจอเลยเจออย่างอื่นแล้วแต่ว่าปั๊บปั๊บต้นหูกวางเบ้อเร่อเลยโตเร็วมาก
อย่าให้หนูไปบ้านพี่บ้างนะคะ วันหนึ่งนะพี่นะพี่อ้อม
จดหมายมาปัญหาก็เยอะเร็วๆครับ
พี่วัด พี่วัดจะต้องบอกว่าโกพอเถอะพี่ขอ
เวลา
ผมไม่เกี่ยวเลยผมไม่เกี่ยว
ส วัสดีค่ะคุณไตรภพไม่เกี่ยวอยู่แล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวจริงนะคะ
นั่นแหละคนกิน
ชีวิตคนเรามีขึ้นแล้วก็ลง
ครับ
นะครับมีรุ่งแล้วก็มีร่วง
อืม
มีโชติช่วงมีอับแสง
อืม
ถ้าขึ้นอย่างเดียวชีวิตมันก็เป็นสุขสุดๆ
เออ
แต่ถ้าลงอย่างเดียวชีวิตมันก็ซวยสุด
เออ
โอ้
ๆค่ะ
ค่ะ
ดิฉันไปงานเลี้ยงรุ่น แล้วคุยกับเพื่อนๆเรื่องชีวิตที่มันมีขึ้นแล้วก็มีลง
ใช่ใช่
ดิฉันถามว่าเฮ้ยโดน เนี่ยของนายในชีวิตมีขึ้นลงบ้างปะวะ
อืม
โดนก็บอกว่าทำไมจะไม่มีอ่ะ เมื่อก่อนเห็นไหมฉันเพชรทองเต็มตัว
อืม
เดี๋ยวนี้ดูดิทองถนวดกุ้งก็ยังไม่มีให้สะดุ้งเลย
<laughs> โถน่าสงสาร
ช้ำชีช้ำ
โอ
น่า
้
จากเศรษฐีสู่ยาจก
สงสาร เออ
ยังบอกแล้วหนูนาล่ะ
อืม
หนูนาก็บอกว่าฉันน่ะเหรอ
วิหนูนารวยอยู่แล้วลูกคุณบรรหารไง
แช่ง
เออไม่ใช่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 
อ๋อ เหรอ
เขาบอกว่าแช่งให้ผัวตายทุกวัน
อ๋อเหรอ
ไม่ตายสักทีแทนที่จะได้ขึ้นสวรรค์กลับตกนรก
เออ
โดนกับหนูนาแล้วบอกเรื่องของเธอล่ะ
อืม
ฉันก็บอกว่า ฉันเนี่ยโชคร้ายสุดๆเลย
อ๋อเหรอ
ของฉันเนี่ย สิ่งที่ขึ้นคือน้ำหนัก
เอ้า
และสิ่งที่ลงพุง
ที่ลง พุง
น้ำหนักขึ้นพุงก็ลงไง
โอ้ เออชีวิตเป็นงั้นจริงนะ
ใช่ครับ
เวลาที่เราแก่ขึ้นน้ำหนักมันก็ขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็พุงลงดูตัวอย่างได้
อืม ฮะ
ครับ
ดูตัวอย่างได้นะครับ
เนี่ยพออายุผมก็ไม่รู้จะทำไงนะอายุเยอะขึ้นผมก็แก่ขึ้นแต่ว่ามาที่ลงก็มัน
อืม มันก็ลงมันก็ลงมันก็ลง
พุง พุงอย่างเดียวเลยพุงลง
ไม่เป็นไรพี่ออหนูเชื่อว่าคนเราชีวิตมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง
ครับ
เนี่ยตอนนี้พี่อออยู่ในช่วงขาลง
แต่
ครับ
เชื่อนะครับมีลงแล้วก็ต้องมีลงไปอีก
เนาะ
<laughs> แย่จัง
ไม่ขึ้นเลย
มีถามมาด้วยบอกว่าได้เคยทราบข่าวเรื่องเกี่ยวกับแห้ว
อืม
อ่า
จะทำอะไรได้บ้างโอ้โหท่าน
อืม
โอ้มา
มาถูกที่แล้วชีวิตมันมีขึ้นมีลง
อ่า
ครับ
ครับ
ท่านก็ต้องแห้วบ้างล่ะในชีวิต
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเรามารู้จักวิธีทำน้ำแห้วกันดีกว่า
เอาง่ายๆมี2แบบแบบแรกนะครับทำน้ำแห้วสดนะครับส่วนผสมแห้วสด2ถ้วยตวงนะครับเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือประมาณ50
ดู
กรัมนะครับน้ำตาลทราย1ถ้วยตวงน้ำสะอาด4ถ้วยตวงวิธีทำนำแห้วมาล้างให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นนำไปต้ม
ครับ
15-20 นาที
นี่ฮะ
เมื่อต้ม 15-20 นาทีใส่น้ำตาลตามใจชอบแล้วกันถ้าชอบหวานก็ตามนั้นหวานน้อยก็น้อยลงหน่อยเมื่อต้มเสร็จทานได้เลยทั้งร้อนและเย็นอันนี้เราต้มมาให้คุณเรียบร้อยแล้วครับคุณ
อ๋อ
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
โก้คุณรับประทานได้เลยแต่น้ำแข็งสักนิดหนึ่งมันจะ
ได้ครับ
ทาน
ได้เป็นน้ำแห้วเย็น
น้ำแห้วนี่มันมีความสุขมากเลยนะ
สดสด ถูกต้องครับ
ทานแล้วมันชื่นใจอ่ะรู้ป่ะ
ฮะ แล้วอีกหนึ่ง เมนูแล้วกันนะครับน้ำแห้วปั่นนะฮะ น้ำแห้วปั่นเนี่ยมีวิธีทำครับจะต้องเตรียมแห้ว1ถ้วยน้ำเปล่า1ถ้วยน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อม1ช้อนโต๊ะน้ำแข็งทุบ1แก้ว
ครับ ครับ ครับ
วิธีทำก็คือนำแห้วทั้งเปลือก
นั่นคุณเคยทำโน่นน่ะคุณไม่อย่ามายุ่งเลย
ไปต้ม ล้างให้สะอาดแล้วไปต้มทั้งเปลือกนะอันนี้กลับกันไปต้มทั้งเปลือก
ครับต้มทั้งเปลือก
เสร็จเรียบร้อยนำเปลือกมาปอกเปลือกออกสาเหตุที่ต้มทั้งเปลือกเพราะไม่ให้คุณค่าของแห้วนั้นละลายไปกับน้ำเดี๋ยวเราเทน้ำทิ้งไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับวิธีทำนำแห้วที่ต้มสุกแล้วนะครับใส่ลงเครื่องปั่นครับ1ถ้วย
นี่ฮะ
ตามสูตรนี้เลย1ถ้วย นะครับ1ถ้วยนะครับน้ำเปล่าพอประมาณนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็น้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมนะนิดหน่อยครับ1ถ้วย นะครับ
พอแล้วมั้ง
หมดเลยฮะหมดถ้วย
ฮะ
หมดถ้วยเลยครับ
อย่าหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวตวงไว้ให้ครับ
อ๋อโอเค
ครับผมเชิญครับอันนี้เอาสัก1ช้อนถึง2ช้อนก็ได้นะครับ โอ้โหพอแล้วมั้งครับ
หนึ่งนะครับ 2ครับผม
2น้ำแข็งนะครับ1แก้วเต็มๆนะครับ1ถ้วยนี่ นะฮะ
นี่นะฮะ
นี่ใส่ลงไปถ้าขาดก็อีกสักนิดนึงก็ได้ครับ นะฮะ คือถ้าเกิดเป็นแห้วปั่นนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสุดยอดเขาเรียกว่าสุดยอดของเมนูแห้วไอ้ที่กินอย่างอื่นเนี่ยธรรมดาธรรมดา
ธรรมดามากครับธรรมดามาก ของเราเนี่ยมันผ่านกรรมวิธีพิธีพิถัน
ใช่เสร็จแล้วหลังจากนั้นปั่นนะครับคุณปั่นฮะ ปั่น สารอาหารในแห้วก็เยอะมีวิตามิน C B1 B2 วิตามิน E แคลเซียมเหล็กฟอสฟอรัสโปรตีนแค
แคลเซียม
แคลเซียมคาร์โบไฮเดรต
ลเซียมคาร์โบไฮเดรตและใยอาหารค่อนข้างสูง
โอ้โห
สับ
สรรพคุณนะท่านผู้ชมจะบอกนิดนึงนะขับร้อนแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้คออักเสบละลายเสมหะท่านทำแล้วใส่ตู้เย็นไม่ได้เลยนะครับจะขับของเสียขับปัสสาวะ
ฮะ ครับ ขับปัสสาวะขับน้ำนม
น้ำนมในเวลาที่ท้องอยู่เวลาที่มีลูกแล้วใช่ไหม
ป้องกัน ถูกต้องป้องกันโรคเหน็บชานะครับโรคปากนกกระจอกนะครับย่อยง่ายป้องกันการเกิดมะเร็งในลำไส้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะทำให้อาหารตกค้างในร่างกายเราออกไปพูดง่ายๆช่วยให้มีการขับถ่ายดีขึ้นบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดีขึ้น
โอ
หาก้รับประทานแห้วสดเป็นประจำก็ยังจะช่วยบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวารได้อีกด้วย
อ๋อ
ก็ช่วยขับถ่ายนั่นแหละครับ
แห้วเนี่ยมีประโยชน์มากๆคือกินยังไงก็ไม่แห้วท่านผู้ชมเราสามคน
ไอ้
พวกแห้วปั่นเป็นไงบ้าง
แห้วปั่นเป็นไง
พวกแห้วปั่น
รสชาติอะไรอ่ะก็กินน้ำปั่นไปดิไม่เอาชิมนิดเดียวพอ
ไงดูดิ ชิม
เป็นไง
เอานี่แอลเหรอ
อะไรอะไรแอล
ต้องให้ท่านประธานลอง
ทำไมลังเลทำไม
ไม่อร่อย
ไม่
ลังเลอ่ะ
ไม่อร่อยเดี๋ยวนะ
ทำไมลังเลอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ย
เราต้อง
ก็เขาเตรียมมาให้ทำไมอ่ะ
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิให้เข้าไปให้เข้าไปโอ้ชอบเอาไปชอบเอาไป เป็นไงล่ะ ไปดิ
รวม
ไปปั่นไป
กินน้ำแห้วดีกว่า
แห้วปั่นไหม
แห้วปั่นไม่ work แห้วปั่นไม่ work เชื่อหนู แห้วปั่นไม่ work
เอานะแล้วแต่อันนี้อีกแบบหนึ่งอาจจะแบบ
ไม่ work
อันนี้อาจจะกินแบบเชงเชง
อ๋อเหรอเอาเจ๊เฮ้ยมานี่เฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเขาเอาทำไม
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยอย่า
แห้วปั่น work กว่า
ฝากไว้
ไปกินเนี่ยเมื่อกี้ยังนั่นอยู่เลยทำไม
อะไรอ่ะ รู้ไหม
ท่านผู้ชมครับเชื่อผมนะครับ
แห้วปั่นไอ้ปั่นไม่ work
เชื่อผม ทานจงทาน
น้ำแห้วสด
น้ำแห้วสดเถอะ
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยจริงๆมันชื่นใจแก้กระหายน้ำแก้เจ็บคอแก้หลายอย่างมา
อร่อยหอม
ครับ
กลองไปทำดูท่านจะชื่นใจสำหรับการทำแห้วปั่น
ไม่ work
ถ้าที่บ้านท่านทำสวนน้ำผึ้งคือหมายความว่าท่านมีผึ้งเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านตัว จงทำแห้วปั่นเถอะครับ เพราะว่าต้องใช้เยอะ <laughs> ต้องใช้เยอะ
จืดอ่ะ
ถ้าอะไรนะเอาไม่เชื่อกินให้ท่านผู้ชมดู
นี่มัน
เอากินเลยกินเลยกินเลย
ไม่หรอก
กิน
รสชาติมันเฉยๆเนื่องจากว่ามันเนื้อแห้วมาผสมรวมด้วยไงมันเลยเฉยๆ
เหรอ กินเนี่ย
ไม่เอา
พักตรงนี้สักครู่ว่าสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับอร่อยไปแล้ว โอ้ ไก่บ้านนึ่งตะไคร้ครับ เนื้อนุ่มมาก
อร่อยมาก
กลมกล่อมเพราะว่าเป็นไก่บ้าน
อร่อยจริงๆครับ
สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ
ครับ ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากกว่าครับผม
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับผู้ชมครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน